มันมีวิธีในการที่เราจะส่งพลังให้กับ คุณพ่อพัลลภ รัตนโกสุมได้ นั่นก็คือ เราก็เปิดที่โน้ตของกลุ่มนี่แหละแล้วก็ดูรูปของคุณพ่อ จากนั้น จำหน้าของท่านให้ขึ้นใจ หรือไม่ขึ้นใจก็ไม่เป็นไรก็เปิดภาพนั้นแช่ไว้ จากนั้นให้ทุกคนหงายฝ่ามือขึ้นรับพลังงานฟ้า เหมือนที่ผมเคยสอนพวกเราแล้วที่บ้านของพี่ติ๊ก จุดกลางฝ่ามือเนี่ยมันจะเป็นจุดธรรมชาติที่สามารถเชื่อมต่อกับพลังงานของฟ้าได้ดีที่สุด ดังนั้นเราจึงเห็นพระพุทธรูปปางลีลาก็ตามก็จะทำมือประทานพรเจ้าแม่กวนอิมก็จะเป็นมือประทานพร มันมีความหมายท่านทั้งหลาย ให้รับพลังงานฟ้าจนมือชา และเรารู้สึกถึงพลังงาน อธิษฐานขออำนาจพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งในอดีตจนปัจจุบันและจะมีในอนาคต พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย รวมเป็นคุณธรรมฝ่ายสูงสากลทั้งปวง ให้หลั่งไหลมาที่มือนี้ จากนั้น ผลักพลังของมือไปที่รูปของคุณพ่อ อธิษฐานให้มีพลังงาน ไปที่ร่างกายของท่าน ที่ตำแหน่งหัวใจ สูบฉีดเป็นแสงสีขาวละลายลิ่มเลือดไปทั่วทั่วทุกร่างกายจนคนไข้สว่างขึ้น มีรัศมีออกรอบร่างกายอย่างน้อยสองเมตร ดังนั้นให้พวกเรากำหนดความรู้สึก ให้ไปที่ช่วงล่างของคุณพ่อ เหมือนกับยกขาของคุณพ่อขึ้นให้อยู่สูงกว่าระดับเอว เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเอาหนอเอาหมอนเนี่ย หนุนขาขึ้นสูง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 ให้ขาอยู่สูงนะ นะ จากนั้นให้เราอะรู้สึกว่าเราเนะเป็นคนไปสั่นขาของคุณพ่อให้สั่นเบาๆเบาๆเบาๆต่อเนื่องสักสิบนาที นะครับ โดยใช้จินตนาการของพวกเราแต่ให้อยู่ในอารมณ์สงบนะ จินตนาการนั้นยังมีพลังมาก เพ่งไปที่รูปของคุณพ่อแล้วใช้ฝ่ามือนั่นแหละแผ่พลังไปที่รูปที่มือถือของคุณพ่อ ร่วมกันทำแบบนี้ด้วยอารมณ์รูปแบบพิธีกำหนดความคิดคล้ายๆแบบเดียวกัน จะทรงพลังมหาศาลนะ